Isn't it obvious?
เฮ้อไม่ใช่แน่นอนแล้วหรอกนะ
Supporting their athletes
การช่วยเหลือนักกีฬา
is a manager's duty.
มันเป็นหน้าที่ของผู้จัดการ
However,
แต่ถึงอย่างนั้น
what a shame
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
for someone like Nekomaru Nidai.
สำหรับคนอย่างเนโกมารุนี่ใดที่จะต้องเออ
Who's just a little shot
มันก็แค่การโจมตีเล็กๆจากบาซู
from a bazooka.
ก้า
I really am the worst.
ฉันนี่มันช่างอ่อนหัดซะจริง
Get a hold of yourself!
เฮ้ยจะจะจะทนไว้เนโกมารุ
Akane,
เออกันนี่
the time I've spent with you,
เวลาที่ได้ใช้กับเธอ
it...
มัน
it wasn't so bad.
มันไม่เลวเอาซะเลย
Don't...
อย่าตายนะเออคืนนี้
Akane.
เออเนโกมารุ แย่เลยผมตายจริงกันเนี่ย โอ้โหพรุนเลยครับผมบาซูก้าอัดเข้าไปกลางอกอะ ฮ่า เรียบร้อยเลยครับผมเนโกมารุ นี่มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะร้องเลยเนโกมารุตายแล้ว ฮะฮะอะไรอะไรอู้อะชิชิหายแล้ว แทนที่จะเป็นคนที่ทำลายกฎอากาเนะ
What the hell?
แม่งเงยมันผิดพลาดอะไรวะเนี่ยกูเผลอฆ่าเนโกมารุแทนที่ไม่เกี่ยวอะไรเลยเลย
Hey!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เออเขาเขาแค่หมดสติแต่ว่าหัวใจเขายังยังอยู่ยังอยู่เต้นอยู่เขาเขายังไม่ตาย ฮะ
Ooh, uh,
งั้นเราต้องรีบแล้วก็ช่วยเขานะ เฮ้ยเฮ้ยโมโนคุมะมึงทำอะไรสักอย่างได้ไหมเนี่ยฮะ ช่วยเนโกมารุเหมือนกับที่มึงช่วยกูไง
Hey, hey!
ใช่ใช่ใช่แล้ว ถ้ามึงฆ่าใครสักคนที่ไม่ได้ทำลายกฎนะแปลว่าแกทำลายกฎซะเองรู้เปล่า
Well?
อ่าก็ถือว่าเจ้ากันไปแล้วกันนะนะนะ ฮะ ก็แลกเปลี่ยนจากการที่ยกโทษให้อากาเนะที่ทำลายกฎไงก็ถือว่าเนโกมารุเป็นตัวสละชีวิตให้อะไรเงี้ย มันไม่โอเคเหรอฮะเนี่ยถือว่าเจ้ากันไปโอเคนะ มามานายจะไม่ช่วยเขาเหรอ โอ้ยไม่มีทางเลือกแม่งเฮ้ยน่ารำคาญที่เป๋งก็น่าเบื่อแล้วกันที่เขาจะตายแบบไม่มีเหตุผลไม่มีค่าอะไรแบบนี้เฮ้ย
So...
งั้นสำหรับวันนี้พอนะฉันจะใช้พลังพิเศษใช้การ์ดไพ่ตายของฉัน และเมื่อตอนนั้นมาถึงเสียงไซเรนก็ดังขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> มันค่อยๆมาเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆรถพยาบาลมาอีกแล้วผม
Ooh, this again?
<laughs> ว้าว้าว้าอีกแล้วล่ะ
Just leave the rest to
ปล่อยให้เป็นของหน้าที่ฉันเองด็อกเตอร์คิวกู้ด็อกเตอร์ค่าดี
me! Good!
He even recycled the Same line again.
เขายังใช้คำพูดเดิมเป๊ะเล ย
We gotta get this patient to the Monokuma Hospital E R and get him under twenty-four hour observation stat!
เราจะเอาคนไข้ไป ที่โรงพยาบาลโมโนคุ มะ จะรักษาเขาภายใต้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโอเคนะไปแล้วปู
I'll see you later!
งั้นไว้เจอกันพี่ โอเคงั้นนี่ก็ไม่รู้ก็ไม่ตายใช่ไหมเออโอเคผมนะ แค่โดนยิงเฉยๆ แต่อย่างนี้แล้วไอ้โมโนคุมะมันจะมาฆ่ากันในทีหลังแบบเพราะมันอากาเนะก็ยังไม่โดนลงโทษ แต่ว่ามันโจมตีเนโกมารุพลาดไปแล้วมันน่าจะถือว่าเจ้ากันไปแล้วมั้งก็เนโกมารุรับแรงกระแทกไปแล้ว แต่อากาเนะดันมามาสู้โมโนคุมะโดยไม่ถามไม่บอกใครก่อนถึงมาทำลายกฎซะเองแล้วเนโกมารุต้องรับเคราะห์นี่ความผิดอากาเนะทั้งนั้นเลยผมนะ แย่จริงเลย และหลังจากที่เขาพูดอย่างนั้นเสียงรถรักษาพยาบาลโมโนคุมะเนโกมารุก็หายออกไปจากตัวเรา นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ทำไมเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นด้วยเนี่ย
What's going on?
แหมเขาเขาจะไม่เป็นไรใช่ไหมอะฮะเนโกมารุมันต้องได้รับการช่วยเหลือใช่ไหมฮะ แน่แน่นอนอยู่แล้วดิเขาต้องช่วยอยู่แล้วใช่ไหมบีหนึ่ง <laughs> แต่แต่แต่ฟูยุฮิโกะอุตส่าห์กลับมาหาเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคราวนี้เนโกมารุจะไปแทน
No.
มาไม่เอาฉันฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
Hey.
เฮ้ยพวกนายเลิกตะโกนกันไปหาเหวได้เปล่าฮะการแหกปากไม่ช่วยอะไรพวกนายหรอรู้เปล่าอย่ามากาก
Cause, cause.
กากกากก
I'll go.
ไม่มีพร้อมไม่มีแต่หาอะไรทั้งสิ้นแหละฮะน่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เราปล่อยกาดลงเว้ยไอ้คำพูดที่ว่าพวกเราจะเป็นมิตรอะไรต่อกันน่ะมันก็แค่คำพูดที่หลอกตัวพวกเราเอง พวกเราก็แค่ทำเป็นเหมือนกับว่าเข้าใจสถานการณ์ที่พวกเราอยู่กัน ทีมเวิร์กมิตรภาพการร่วมมือกันไม่มีอะไรสำคัญทั้งนั้นแหละคนที่โง่ก็ค่อยๆถูกฆ่าตายทีละคนทีละคน มันไม่เซอร์ไพรส์เลยเลยถ้าเกิดจะมีใครทรยศกันนั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงได้ไม่อยากจะพึ่งพาคนอื่นไงเล่าฮิกาก นั่นแหละคือความจริงที่นี่เว้ย เออคุณจะบอกว่ามันจะไม่มีความหมายเลยเลยเหรอที่เราจะทำงานร่วมกันแบบนี้คะ
Shut up!
ถ้าเกิดมันมีความหมายสักอย่างในก็มารู้เขาไม่จับอย่างนี้หรอกกาก เขาเป็นอย่างเงี้ย ก็เพราะความรู้สึกแปลกๆที่มันมีชื่อว่ามิตรภาพแหละ อืม พอกเนโกมารุ รู้สึกเป็นห่วงอากาเนะก็เลยต้องโดนแทนอากาเนะฮิโยโกะก็เลยพยายามจะบอกว่าแม่เพราะมึงเป็นห่วงมึงก็เลยโดนเองเห็นไหมมึงเงี้ยอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่าฮิโยโกะผิดก็น่าจะบอกไม่ได้เต็มปากครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะเพราะความรู้สึกดีและความมิตรภาพแหละทำให้เนโกมารุต้องออกมาเสี่ยงถ้าเกิดไม่มีมิตรภาพเลยต่อกันเนโกมารุคงไม่ไปช่วยอะไรใช่ไหมล่ะแต่เพราะว่ามันมีคำนี้เนโกมารุก็เลยต้องตายแทนอากาเนะอะไรเงี้ยไม่ตายไม่ตายเออ
You.
เฮ้ยแท้เข้าใจใช่ไหมฮะกากนี่ เพราะไอ้เธอทำตัวก็โง่แล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเองอ่ะมันทำให้เป็นปัญหาคนอื่นอย่างเงี้ยฮะ
Hey.
ดังนั้นอย่าทำให้ฉันต้องเจออะไรแบบนี้นะโอเคป่ะฮะฉันไม่อยากจะตายแบบไร้ค่าไม่อยากตายแบบเนโกมารุแมนไม่ได้โง่โอเค ป่ะ
That is...
เฮ้ยฮิโยโกะการไปโทษอากาเนะมันก็ไม่ช่วยให้อะไรแก้ไขได้นะคะ ไม่ต้องหรอกนะไม่ต้องกังวลเรื่องโค้ชเนโกมารุหรอกนะ
Huh?
เอ๊ะ แหมนี่มันเลยโคตรน่าผิดหวังเลยนี่เป็นความผิดของเธอแท้ๆแต่เธอไม่ได้ไปกังวลใครเขาเลยไม่มึงมึงมึงเลวกว่ากูอีกเนี่ย <laughs> เอาจริงๆนะเนี่ยเขาช่วยมึงไม่รู้จักอะไรเลยฮะฮะฮะกาก
Oh.
เออกันนี้ที่เธอไม่ได้กังวลเรื่องอันนี้ก็มารู้เลยเหรอฮะ
D- damn it!
ไม่จำเป็นต้องไปกังวลกับสิ่งที่ต้องไม่ต้องกังวลหรอกเว้ย ฉันรู้โค้ชเนโกมารุเป็นคนที่แข็งแกร่งเขาไม่มีทางตายอย่างเรื่องแค่นี้นา ไม่ต้องสงสัยเลยเนโกมารุจะต้องกลับมาหาพวกเรา
Damn it.
ดังนั้นเมื่อตอนที่มันเกิดขึ้นฉันฉันจะขอโทษเขาเอง เพราะว่าฉันมันอ่อนแอฉันเลยทำให้ปัญหาให้เขา และเมื่อเขากลับมาฉันชัวร์เลยฉันจะขอโทษเขา เอออากาเนะ โอเคความหมายที่อากาเนะบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเนโกมารุก็เพราะว่าอากาเนะมั่นใจว่าเนโกมารุจะผ่านไปได้อะ แต่รู้สึกผิดมากกว่านี้ก็จะดีนะ <laughs> เป็นความผิดของเธอจริงๆเนี่ยเวนเอ้ย แล้วพวกเราก็เลยกลับกระต๊อบกันในขณะที่เงียบสงัดไม่มีใครพูดอะไร ถึงมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเปิดปากคำที่ออกมามันก็จะกลายเป็นแค่คำที่ทำให้เรากังวลพวกเรารู้กันดี ตอนที่เราเห็นเนโกมารุโศกนาฏกรรมที่เกิดกับเนโกมารุต่อหน้าต่อตาพวกเรา มันก็มาสอนให้เรารู้อีกครั้ง ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะไม่ตายนั่นก็แค่คำปรารถนาที่ไม่มีประโยชน์ ในเกาะนี้โดยที่ไม่ต้องมีคำเตือน ผู้คนตาย และนั่นคือฝันร้ายที่เราติดอยู่ในนี้ พอคุณคิดว่าคุณตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายแล้วคุณก็รู้ตัวว่าคุณก็ยังอยู่ในนั้นอยู่ดี และฝันร้ายก็ยังดำเนินต่อไป ติ้งนางนางนาง กาตอนเช้าหลับเลย <laughs> หมอพี่แคนเมตโอเคว่าดีตอนเช้านะไปไปไกล <laughs> เออโอเคมา เฮ้ย เหมือนเคยถึงแม้ผมไม่ต้องพูดอะไรมันก็ไม่มีความหมายอีกแล้ว แต่ว่าผมถูกสวัสดีตอนเช้าทั้งที่ผมไม่ได้หลับเลยเนี่ยเฮ้ ผมอยากจะเห็นใครสักคนใครก็ได้ให้เร็วที่สุดที่ทำได้ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้สึกที่มันแย่ๆอย่างนี้กับใครสักคนผมไม่สามารถที่จะรับมือกับมันคนเดียวได้ ผมต้องไปที่ภัตตาคารตอนนี้เลยเออไป ไปแชร์ให้เพื่อนฝูงเขาหน่อย <laughs> ไม่ไหวกูไม่ไหวแล้ว <laughs> กูรับกูหน่อย Nagito มึงก็ได้บอกเออยินดีเลยอ่ะงั้นไม่เอาละทุย ไงฟูจิโกะไม่เข้าไปเหรอไม่ยืนทำอะไรตรงนี้เดี๋ยวคุยมันหน่อยนิดนึงก็แล้วกัน
Yo.
เออนายเหงอ Hajime เหรอ
Huh.
เฮ้อถึงแม้ว่าเป็นสถานการณ์ที่แย่อย่างนี้ผู้คนก็ต้องหิวอยู่ดีใช่ไหม
Damn it.
เนโกมารุ ไอ้โง่นั่นหมายความว่ายังไงตอนที่มันบอกว่าเป็นประทัดไฟประทัดครั้งสุดท้ายของมันนะคำคำนั้นมันเหมาะกับยากุซ่ามากกว่านะ เนโกมารุก็คงจะอยากจะปกป้องอากาเนะด้วยทุกสิ่งที่เขามีและก็เหมือนกับที่เปโกะอยากจะปกป้องนายแล้ว
Why, you...
มึงหุบปากมึงไม่ต้องพูดเลยมึงจะย้ำอะไรนักหนาเนี่ยกูรู้ว่ามันตายโอเคป่ะมึงพวกมึงนี่ย้ำกันเหลือเกินอยากกูอยากให้กูโหดอีกครั้งใช่ไหมฮะกูอุตส่าห์ทำตัวดี
Sorry.
ๆรีบไปที่ภัตตาคารได้แล้วกูตามทีหลังฟูจิโกะ <laughs> กูรู้ว่ามึงจะรู้สึกเศร้าไอ้กูเลยย้ำเหมือนที่เปโกะปกป้องมึงอ่ะเหมือนอย่างนั้นเลย <laughs> นี่ผมถ้าผมเป็นฟูจิโกะผมต่อยพระเอกแล้วนะมึงถามทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> เฮ้ย ถ้าผมเดินขึ้นไปภัตตาคารรู้สึกว่ามีความรู้สึกที่แปลกๆอ้าว ใครร้องไห้ ข้างในภัตตาคารผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ มีใครร้องไห้อีกฝั่งนึงกันเหรอ มิคังเหรอหรือฮิโยโกะ <laughs> ไอสองคนนี้ร้องไห้กันบ่อย ผมก็เลยแอบไปที่ภัตตาคารค่อยๆเดินเข้าไปข้างใน ก็น่าจะเป็นแค่สองคนแล้วนะ ibuki ไม่น่าไม่เคยเห็นร้องไห้เลย <laughs> เห็นแต่ฟองฟอด ใครร้องใครใครร้องอ้าว อ้าวอากาเนะร้องไห้ไปกับเขาด้วยเหรอโหนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นอากาเนะผมนะอ๋อเพิ่งจะมารู้สึกเสียใจที่ทำให้เนโกมารุเป็นไรอ่ะเออโอเคครับผมนะงั้น โอเคผมยกเอายกโทษให้ตอนแรกไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจนะเพราะเห็นเธอไม่แสดงเสียใจเท่าไหร่แต่โอเคเธอร้องไห้แล้วโอเคยกโทษให้ <laughs> เฮ้อ อ่าร้องใหญ่เอา <laughs> เอออากาเนะเธอเป็นคนที่ร้องไห้เหรอแปลกมากเลยเนี่ย โอเค <laughs> ฉันฉันฉันกลัว มันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราโอ้โหทำไมอยู่อากาเนะถึงทำตัวเป็นคนอ่อนแอขนาดนี้เลยปกติเธอแกร่งมากเลยเนี่ย เอ๊ะฉันกลัวกลัวอะไรขนาดนั้นวะปกติจะท้าคนไฟนี่มากลัวเลยเหรอโหนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรู้ว่าเธอช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกลุ่มรู้มากขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าเมื่อวานเธอก็ทำตัวกล้าหาญนะ หรือว่าเพิ่งจะมา เกิดอาการกระทุ้งเอาตอนที่กลับไปนอนแล้วอะไรอย่างนี้ อ่าร้องใหญ่เอาเกิดอะไรขึ้นอากาเนะไม่เหมือนกับเธอเลยนะที่เธอจะร้องไห้เลยแบบเนี้ยเฮ้ย ใจเย็นหน่อย ฉันฉันไม่ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้จะทำไงต่อไปแล้ว ฉันหมายถึงเนโกมารุถูกฆ่านายรู้ไหม เออเปล่าเฮ้ยเนโกมารุไม่ได้ตาย <laughs> ยังไม่ตายถูกรักษาตัวเมื่อวานไม่อยู่กับพวกเราเหรอ เนี่ยฉันกลัวฉันไม่อยากจะทำอีกต่อไปแล้วเนี่ยถ้าฉันกลับบ้านโอ้ โหนี่อยากกลับบ้านเลยเหรอทำไมเธอถึงตื่นกลัวได้ขนาดนี้วะ โหเธออาจจะช็อกกับการเสียสละของเนโกมารุมากเพื่อเธอ ไม่ดีนะแต่ว่ามันอธิบายไม่ได้เลยมันเปลี่ยนแปลงกระทันหันไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไง Nagito มึงอธิบายได้ไหม อ้าวเงียบ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับอากาเนะวะทำไมทำตัวแปลกๆไม่ใช่ว่ามึงไปทำอะไรเธอนะอย่านะอย่าบอกนะ
I see.
Hajime ระวังให้ดีนั่นไม่ใช่ฟูจิฮิโกะตัวจริง The fuck ฮะ ฉันรู้ฟูจิโกะตัวจริงอะตายไปแล้ว นั่นคือผลทำไมฟูจิโกะต้องเป็นร่างโคลนแน่นอนเลยอะ หาอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยแต่ก็เป็นไปได้นะ ไม่แน่ว่าโมโนคุมะอาจจะทำหลอก แต่แต่ว่ามันมันดูนิสัยการพูดจานจามันก็เป็นตัวจริงแหละ แล้วมาอยู่ๆมึงถึงพูดว่าฟูจิโกะเป็นโคลนวะ ฮะฮะมึงมึงมึงพูดหาอะไรเนี่ย
Hey.
แล้วก็ฉันได้ยินจากโมโนคุมะนะเนโกมารุน่ะไม่สามารถถูกช่วยได้แล้ว มันแย่นะแต่ว่านักเรียนที่จะย้ายเข้ามาใหม่รู้สึกว่าจะมาเพื่อจะมาแทนน่ะเร็วๆนี้แล้ว ฮะ งั้นเราก็ต้องให้การต้อนรับอย่างดีกับคนคนนั้นนะ นี่มึงกวนกูอยู่ปะเนี่ยฮะเนโกมารุตายนักเรียนใหม่จะมาฟูจิโกะเป็นร่างโคลน พูดเรื่องหาอะไรของมึงเนี่ยครับกูไม่เข้าใจ
It's the truth.
ฉันไม่ได้กลัวนะเว้ยฉันพูดความจริงอะ
Right?
เพื่อที่จะแสดงหลักฐานงั้นฉันอธิบายให้นายฟังเอง
Listen carefully.
ฟังให้ดีนะ Hajime ฉันได้เจอแล้วว่าใครคือผู้ทรยศตัวจริง กูยังไม่รู้เลยนะมึงรู้แล้วเหรอ รู้ไหมตัวจริงของคนที่เป็นนักทำลายโลก World Ender และก็ผู้อยู่ผู้ทรยศที่ซ่อนอยู่ในพวกเราก็คือ
There's no mistake.
Byakuya นั่นเองอ๋อ มันกวนอยู่ป่าวะแต่ว่าแต่ถ้าบอกว่า Byakuya มันก็มันก็ make sense นะเพราะว่า Byakuya เป็นคนที่อยู่ในภาคแรกคนเดียวที่มาอยู่ในกลุ่มของตัวนี้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่น่าจะอยู่ในเพราะ Byakuya มันอยู่ชั้นเรียนอื่นไม่ได้อยู่ชั้นเรียนนี้ถ้าบอกว่า Byakuya เป็นผู้ทรยศก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันตายไปแล้วเนี่ยดิมันจะใช่จริงเหรอกูเชื่อมึงได้ไหมเนี่ย ใช่แล้ว Byakuya ยังมีชีวิตอยู่อ่าโอเคอันนี้มึงน่าจะมั่วแล้วแหละ <laughs> มันตายกับตัวไม่เห็นยังไงวะ เขาทำตัวแปลกๆตั้งแต่เริ่มนะแต่ว่ามันเริ่มจะแปลกจนกูไม่กลับแล้วไหมกูงงมากมึงพูดถึงเรื่องอะไรกูไม่เข้าใจไงฮิโยโกะอธิบายที <laughs> เอาเงียบ
Hey.
เฮ้ยมันจะดีกว่าไหมถ้าเราจะมัดไอ้ Nagito ทิ้งอ่ะกูว่างั้นแหละมัดแม่งเหอะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่แค่มัดแม่งนะ
So.
ฉันไม่พอใจจนกว่าฉันจะฉีกเนื้อหน้าแม่งออกมาให้มันเห็นตรงเนื้อจนไม่มีใครสามารถบอกได้เลยว่าเป็นมันอีกต่อไปแม่งเอ้ย เออมันก็ฟังดูแล้วไม่ค่อยจะ gentle เท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาไปทำอะไรให้เธอไง <laughs> ก็อีโง่นั่นมันโกหกเรื่องที่มาฮิรุมีชีวิตอยู่มันบอกว่ามันเห็นเธออยู่ที่โรงหนังโน่น ทำไมมันพูดเรื่องโกหกที่ไม่มีความหมายอะไรอย่างเงี้ยวะ <laughs> มันต้องโกหกได้แล้วมาฮิรุตายไปแล้วเออกูงงอันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมเลยฉันเกลียดที่จะถูกโกหกแม่ง
Jeez.
ฉันไม่พอใจกว่าจะเอาจะหักแม่งตัวแม่งหักครึ่งเลยแซ่ อืมแต่มันก็คงจะเสียเวลาที่ไปหาเหตุผลในสิ่งที่ Nagito มันทำอะนะมันบ้าปล่อยมันไป ผมไม่เข้าใจอะไรเลยทำไมมันถึงได้พูดเรื่องโกหกที่มันไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อขนาดนั้นวะ
Yes.
หืม ได้ยินแย่คำเดียวผมจำได้นี่ ibuki ครับผม แย่ อะไรโทษทีนะทุกคนแต่ทุกคนมีเวลาจะเสียหน่อยไหม
Hello,
อ่าฮะ
my name is Ibuki Mioda.
หน้าตาเธอเป็นไรครับ ibuki <laughs> มีวงกลมอยู่ตรงตา น้ำลายใหญ่จมูกย้อยเป็นไรของเธอเหมือนโดนสะกดจิตอยู่ไงงั้นน่ะ <laughs> มันอาจจะเป็นการเสียมารยาทสำหรับฉันแต่ว่าฉันอยากจะทักทายตอนเช้าว่าตอนเช้าเป็นสิ่งแรกเลยที่ฉันอยากทำสวัสดีตอนเช้าฉันคาดหวังว่าฉันจะทำงานทุกคนได้ดีในวันนี้เหมือนกันนะ อี ibuki ใช่แล้วฉัน ibuki มิโอดา เอ่อเธอก็ทำท่าทางแปลกเหมือนกันนะเนี่ย
Wait!
รู้ไงดี ibuki Hajime น่ะอันตรายเขาอยากจะฆ่าเธอแล้วก็กินเธอด้วยแม่งแดกคน มึงพูดหาอะไรเนี่ยครับอะไรของมึง
Yes.
คุณ Hajime ใช่ไหมอร่อยอย่ากินฉันเลยนะเอาเอาขอไปแต่ละคน แน่นอนอยู่แล้วมันโกหก อ๋อมันโกหกนะเอง
It's the truth.
ไม่ได้โกหกฉันไม่มีทางพูดโกหกเอ้ย
Understood.
อ๋อไม่ใช่โกหกใช่ไหมงั้นฉันก็ต้องขอร้องขอชีวิตใช่ไหม นี่มันหาอะไรกันครับเนี่ย อากาเนะ Nagito ibuki ทุกคนทำท่าทางแปลกๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฮะจะว่าไปฮิโยโกะเออฮิโยโกะมันธรรมดาอยู่แต่สามตัวนี้แปลกๆมากเลยเนี่ย
Um.
นี่เมื่อเขาเป็นบ้าหรืออะไรวะฮะมันแปลกมากเลยที่เป็นบ้าสถานการณ์แบบนี้ฮะแม่งกากกันว่าไหม
You've got it wrong!
ไม่ไม่ไม่ใช่นะ
Yes.
ibuki เธอเธอมีไข้หนักมากเธอตัวร้อนมากน่าจะเป็นอย่างนั้น
That's weird.
ก่อนที่เธอจะทำอะไรนะฉันอยากจะให้เธอบอกฉันนะฮะเฮ้ยเธอเป็นใครวะไม่รู้จักกาก
Why?
ทำไมเธอถึงลืมฉันล่ะฉันมีคันซูมิกิ
<laughs>
น่ะอย่าบอกนะฮิโยโกะก็ไม่น่าจะใช่น่าจะกวนฮิโยโกะน่าจะกวนเฉยๆยังไงก็แล้วแต่ลองจับที่หน้าผากเธอสิถ้าเกิดทำก็จะรู้ว่าฉันหมายความว่ายังไง อืมโอเคเอามือผมแตะหน้าผากเหรอ ibuki สักแป๊บนะนิ่งๆ
Understood.
เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนไว้ชีวิตฉันด้วยนะคะเงย ผมค่อยๆเอามือไปแตะที่หน้าผาก ibuki ตอนที่เธอก็ยังคงแหน่อย่างนั้นต่อไป <laughs> โอ้เธอเธอเธอร้อนนะเนี่ยร้อนมากเลย นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหความร้อนนี่มันหูผมนึกว่าเตาไมโครเวฟโหดเหี้ยม ใช่แล้วเธอมีไข้สูงมาก อืมงั้นคนอื่นล่ะ อากาเนะขอหน้าผากเธอหน่อยแป๊บหนึ่ง เอ๊ะฉันเกิดเธอฉันมันอ่อนแอเออโอเคเอามือแตะที่หน้าผากของอากาเนะอ๋อในระหว่างที่เธอก็ยังร้องไห้ต่อไป ใช่แล้วเธอมีไข้สูงมากเช่นกันไม่มีทางที่ร่างกายมนุษย์มันจะร้อนในขนาดนี้ Nagito มึงด้วยกูไม่อยากจะแตะมึงเท่าไหร่แต่มันช่วยไม่ได้ ฉันไม่มีไข้หรอกเนี่ยฉันรู้สึกดีมากเลยวันนี้ ช่างหัวมึงกูจะแตะปั๊บ ได้ผลลัพธ์เหมือนกัน
What?
แหทั้งสามคนมีไข้สูงงั้นเหรอ อืมงั้นเหตุผลที่พวกนั้นมันพูดอะไรแปลกๆทำท่าทางแปลกๆก็
Emergency!
โอ้พระเจ้านี่มันแย่มากเลยนะเนี่ยฮะโมโนคุมะ สำหรับมันที่อยู่ก็โผล่มานั่นหมายความว่า
Just a minute.
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอสักแป๊บนึงเดี๋ยวกูจะอธิบายให้เนี่ยไม่มีทางอื่นแล้วเหมือนกันใช่ไหม แล้วตอนที่โมโนคุมะพูดจบผมก็ได้เสียงคนเดิน ใครโอ้โหมากันครบแล้วใช่ไหมทุกคนก็มารวมกันด้วยความมึนงงอยู่ตรงหน้า
What's going on?
เออฮ่าฮ่าฮ่าเลยวะเนี่ยฮะ
Hey, hey.
ฉันได้ยินจากโมโนคุมะแล้วรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องอะไรแปลกๆใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยโห
Could it be?
หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกนาย
Now then.
รู้สึกว่าทุกคนจะอยู่ที่นี่กันแล้วนะงั้นก็เริ่มอธิบายกันเลยไหม
Wait!
ได้ได้เดียวกันโมโนคุมะนายทำอะไรล้อเล่นอีกแล้วใช่ไหมฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเนโกมารุรีบๆเอาคืนมาได้แล้วไอหมีจอบคามอย
Hmm?
เนโกมารุอ๋อเธอพูดถึงผู้ชายที่จะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงตอนที่ถูกน้ำราดหน้าอะไรเงี้ย ใครอยู่น่ะ นั่นมันลันมาเปล่าลันมาที่เป็นผู้หญิงที่ถูกน้ำร้อนแล้วกลายเป็นผู้หญิงอ่ะโหนี่การ์ตูนแก่มากถ้าใครรู้จักนี่แก่พอตัวผมนะ <laughs> ชิด
Stupid brother!
นั่นมันใครวะเนโกมารุไม่ได้มีความสามารถแปลกๆแบบนั้น ต่อยแม่งโอ้โหอะไรข้างหลังนี่ใครวะเนี่ย
Shut
อุ้ยหุบปากน่ะต่อยแมงอ่า
I don't even know what's been done to me, but I feel a mysterious life
ฉัน ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน มันรู้สึกถึงพลังชีวิตที่แปลกๆนี่ใครอ่ะนี่มุกของเรื่องไหนอีกวะเนี่ยเล่นหลายเรื่องเหลือเกิน
energy.
อ้าวล่ะฉันทำให้ตัวเกะกะหุบปากไปแล้วงั้นก็มาพูดถึงประเด็นของเรากันงั้น
Well
ฉันชัวร์เลยนะว่าพวกนายต้องสังเกตเห็นแล้วว่าพวกนายมันแปลกโคตร
done.
งั้นก็อย่าให้ฉันคิดไว้เลยตัวจริงของไอ้ ไอ้ตัวร้อนแปลกๆนี่ก็คือ
That's right!
ใช่แล้วนี่ก็คือแรงจูงใจครั้งใหม่ฉันให้พวกนายไงเล่า
It's the despair disease.
มันคือเชื้อโรคสิ้นหวัง ฮะ โลกสิ้นหวัง
What the?
โลกสิ้นหวัง เดี๋ยวฟังอีโลกสิ้นหวังโลกสิ้นหวังเหรอ
Actually,
พวกนายรู้ไหมมันมีแมลงที่ตัวเล็กมากที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาอาศัยที่เกาะนี้
True.
ไม่ใช่ว่าฉันแอบเอามาวางหรืออะไรนะฉันแค่ไม่เคยบอกพวกนายมาก่อนแฮะ
Hmm.
ยังไงก็แล้วแต่มันก็คือโรคที่จะแพร่กระจายอยู่ในตัวแมลงตัวนี้เรียกว่าโรคสิ้นหวัง โรคสิ้นหวังนี่ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนั้นมาก่อนเลยฉันเป็นพยาบาลด้วย
Well?
งั้นจะให้บอกก็แล้วกันนะก็เหมือนกับที่ชื่อมันบอกแหละโรคสิ้นหวังก็คือมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญรำคาญตอนที่จะทำให้นายตัวร้อนสูงแล้วก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง อาการออกฤทธิ์มันก็จะแตกต่างกันไปตามคน อย่างเช่น Nagito ที่ถูกโรคแห่งการโกหกอากาเนะถูกโรคแห่งการ ความขี้ขลาด ibuki ถูกโรคหลอกลวงเซ่อซ่าโดนหลอกง่ายๆอะไรแบบนี้
What?
พวกเขาได้ในสิ่งที่ตรงข้ามกับนิสัยของเขาเองยกเว้นไอฮา Nagito Nagito โดนโรคแห่งการโกหก
Hey, um...
เดี๋ยวเดี๋ยว Nagito มันได้โรคโกหกแปลว่ามันมันพูดเรื่องจริงมาตลอดนะเพราะว่ามันไอฟูจิฮิโกะบอกว่าได้ทุกคนได้โรคที่เป็นตรงข้ามกับตัวเองอากาเนะได้โรคขี้ขลาดเพราะว่าเธอใจกล้า ibuki ได้โรคหลอกง่ายเพราะเธอไม่ใช่คนหลอกง่ายอะ ง่าย Nagito มันก็ได้โรคโกหกเพราะว่ามันเป็นคนพูดจริงทุกอย่างอะไรเงี้ย <laughs> ใช่อะ ไม่ใช่ว่าพวกนายก็จะป่วยลงหรืออะไรกันแต่ระวังให้ดีบางครั้งโรคสิ้นหวังเนี่ยมันสามารถที่จะส่งต่อไปคนต่อคนได้เหมือนกับโรคหวัดเลยนะ แต่มันหมายความว่าเป็นโรคติดต่อเลยคะ ดังนั้นอย่าได้เผลอไปสละฮะก็เพราะว่านายไม่มีโรคอย่าเผลอล่ะไม่งั้นมันจะแย่นะถ้าคนป่วยเอา แน่ๆหนีกันเถอะคุณโซเนียมันจะแย่เอานะถ้าเกิดคุณได้เชื้อโรคที่มันชั้นต่ำแบบนี้แย่แย่แย่ เออใช่แล้วเราเราวิ่งรีบวิ่งกันดีกว่าว่ะแม่งไอ้ฉันไม่อยากจะโดนโรคแปลกๆแบบนี้แม่งกาก
Why?
และแล้วทำไมมันถึงกลายเป็นแรงจูงใจได้ล่ะฮะ นายจะบอกว่าการฆาตกรรมจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้หลังจากที่ทุกคนเริ่มตกอยู่ในความบ้าคลั่งอะไรอย่างนี้เหรอ นั่นก็เป็นไอเดียการแต่งนิยายที่ดีนะ
Can't wait! I can't
การฆ่าจะเกิดขึ้นเมื่อทุกคนเปลี่ยนแปลงนิสัยไปอ่า ลองคิดถึงการฆาตกรรมทริคการฆาตกรรมที่ว่ามันทำได้เยอะแค่ไหน มันมันมีวิธีรักษาไอ้นี่ไหมเนี่ยฮะ
Like...
หาทำไมทำไมจะต้องรักษาด้วยอ่ะ ฉันหมายถึงโรคสิ้นหวังน่ะมันไม่ได้ทำให้นายต้องบาดเจ็บหรืออะไรนี่ มันเป็นโรคที่จะรักษาโรคใจอ่อนๆของนายใจอ่อนๆเพื่อที่จะเปลี่ยนให้ไปเป็นการฆ่ากันไงเล่า และด้วยสิ่งนี้พวกนายก็จะได้เริ่มฆ่ากันได้ทันที เออไอ้โง่เอ้ยมึงเลิกพูดเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย เออมันเป็นความผิดฉันเองฉันขอโทษฉันกวนนะอาจจะขนาดนั้น ฉันตัดสินใจแล้วเป็นการขอโทษฉันจะทำการฆ่าตัวตายซะเองเออมีอะไรให้คุณแถวไหนไหมฮะมีอะไรช่วยกูฆ่าตัวตายหน่อยไหม เออฉันชัวร์เลยนะว่านายอาจจะหาอะไรได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอากาเนะ Nagito ibuki พวกนายมึงนิ่งๆกันหน่อยเฮ้ย นายผิดแล้วฉันไม่ใช่ Nagito เออ จะบอกความจริงนะ Nagito Komaeda เป็นแค่ชื่อปลอมขอโทษด้วยนะที่ปิดเป็นความลับมาตลอดเออ
Understood.
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
What the?
นี่แท้เชื่อเขาด้วยเหรอเนี่ยฮะโหเอาจริงเหรอเนี่ยแม่งกากกันจริงเลย
Amazing.
เออยังไงก็แล้วแต่นะฉันรู้สึกดีมากเลยวันนี้โลกสิ้นหวังนี่สุดยอดมากไม่ใช่แล้วไม่นี่ไม่ใช่ Nagito แล้วถ้าเป็น Nagito ตัวจริงมันบอกสิ้นหวังมันเหี้ยมากอันนี้ Nagito แม่งสิ้นหวังสุดยอดมาก สิ้นหวัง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 เออโหเปลี่ยนไปเลยจากความชอบความหวังกลายเป็นชอบความสิ้นหวังแทน <laughs> อยู่สุดยอดมากพวกนายก็ควรจะเอาไปด้วยนะเออ พวกเราจบแล้วไม่มีความหวังอีกต่อไปแล้วเราจะต้องตายจากความสิ้นหวังเออ นี่นี่นั่นนั่นเป็นเป็นทางเดียว อู้หลับเลยผมนะ ว้ายเฮ้ยเขาล่วงไปแล้ว นี่นี่นี่คิโตะ เป๊ะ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 เมื่อฉันให้แรงจูงใจนายไปนายใหม่ไปแล้วงั้นก็ดูที่มันจะเป็นยังไง การฆาตกรรมจะเกิดขึ้นหลังจากที่คนติดโรคสิ้นหวังนี้ไหมหรือว่าจะก่อนหน้านั้น นี่ฉัน excite มากเลยนะเฮ้ยฉันสามารถยืนแล้วก็ทำตัวเปลือยได้เลยมันก็เปลือยอยู่แล้วไม่ใช่วะ เฮ้ยล้อเล่นนะฉันก็เปลือยอยู่แล้วเออก็ใช่ <laughs> เฮ้ย แม่งเฮ้ยเกิดเหตุการณ์ในโกมารุแล้วก็นี่อีก เฮ้ยไออารมณ์ที่มันสันติสุขที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานมันหายไปไหนกันวะ ในนี้มันแย่มาก Nagito มีฟองฟอดออกมาจากปากเหมือน ibuki เลย เออเธอเธอใช้แล้วโห แล้วก็เป็นเป็นฟองที่มันเปลี่ยนสีไม่เคยเห็นฟองฟอดสีแบบนี้มาก่อนเลย
Impossible!
นี่เป็นสีที่หายากมากเลยเนี่ยปกติจะพบเจอได้ที่ Netherworld ทะเล Netherworld ที่อยู่ลึกสุดเท่านั้น ยังไงก็แล้วแต่สีไม่สำคัญรีบพาเขาไปที่โรงพยาบาลแล้ว เออรู้แล้วแล้วมาเดี๋ยวฉันช่วยเอง
Please wait.
เออแล้วแล้วเราทำไงกับอากาเนะกับ ibuki ดีนะคะ
Anyway.
เออยังไงก็ต้องพาพวกมันไปเหมือนกันแหละนะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราปล่อยมันไว้นะ เฮ้ยพวกนายเดินไหวเปล่า
Yes.
ขอให้ฉันได้ confirm หน่อยละคะฉันคิดว่าการเดินด้วยขาเนี่ยมันต้องใช้ขาซ้ายและขาขวาขวาถูกต้องใช่ไหมคะ แง่รอก่อนที่จะเดินเนี่ยทิ้งฉันไป เออโอเคงั้นก็ไปกันได้แล้วไปไปโอ้อะไรกันได้กันนะ ด้วยการที่มีโรคติดมาและ Nagito โอ้โหที่รู้สึกว่าจะมีอาการที่ค่อนข้างแย่ผิดปกติเลยเนี่ยพวกเราเลยรีบไปที่โรงพยาบาลกัน แต่ว่า ไอ้นี่เป็นแรงจูงใจที่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ โลกที่สิ้นหวังงั้นเหรอ มันเป็นไปได้หรือเปล่าที่มันจะหายไปหายดีไปอย่างเงี้ยอะไรวะเนี่ย บ้าเอ้ยแล้วกูจะต้องทำยังไงดีเนี่ยฮะ Fucking shit man โอเคผมขอตัดพายไปตรงนี้ก่อนกันผมนะก็จบไปแล้วครับกับโอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายในกรมรถโดนยิงอัดเข้าโรงพยาบาลและก็ทุกคนติดโรคซึ่งโรคนี้ก็คือแรงจูงใจครั้งต่อไปของโนคุมะนั่นเองโรคที่ทำให้นิสัยกลายเป็นตรงข้ามเป็นโรคสิ้นหวังเมื่อแรงจูงใจมาแล้วการฆาตกรรมน่าจะตามมาอีกไม่นานผมนะแต่ใครจะเป็นคนลงมืออาจจะมีใครใช้ประโยชน์จากโรคสิ้นหวังนี้กับคนที่ป่วยอยู่ในการฆ่าเพราะคนที่ป่วยอยู่น่าจะฆ่าได้ง่ายอะไรเงี้ย เอาแล้วผมนะ chapter สามเริ่มจะคลึกครื้นไม่รู้ว่าการฆาตกรรมจะเกิดขึ้นเร็ววันนี้หรือไม่ก็ต้องไว้ต่อกัน part หน้าผมแบงค์ caster ตอนนี้ก็ขอให้ประสบความเพื่อนฝูง